สวัสดีครับพี่ๆนะครับทุกท่านครับผมวันนี้มาพบกับผมนิคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาตรวจเช็ครถก่อนใช้งานนะครับ โดยรถการตรวจเช็ครถเราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นห้องเครื่องยนต์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตรวจเช็คของเหลว จะต้องไม่มี ของเหลว นะครับรั่วซึมออกมาที่เครื่องยนต์ ดูใต้ท้องรถจะต้องไม่มีรอยรั่วซึมหรือของเหลวไหลหยดลงมา ครับต่อมามาตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันเครื่องจะต้องอยู่ในระดับมาตรฐาน ต่อมามาดูสายพาน ดูสภาพของสายพาน ดูความตึงหย่อนของสายพาน และฟังเสียง การใช้งานของสายพานขณะสตาร์ทเครื่อง ส่วนที่สองภายนอก เดินดูรอบรถว่าจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ต่อมาต้องมาดูยาง และ กระทะล้อต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์น็อตล้อจะต้องไม่หลวม ลมยางจะต้องพอดี ต่อมาดู ในส่วนของระบบรองรับน้ำหนักนะครับแหนบนะครับจะต้องไม่มีรอยแตกหัก ในบางรุ่นจะมีถังลม เราจะต้องดึงห่วงนิรภัยเพื่อไล่ลมออก ครับหลังจากนั้นมาดูระบบไฟจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟฉุกเฉิน ส่วนที่สามตรวจสอบภายในดูระยะฟรีของเบรกและคลัตช์ ต่อมาเบรกมือ เบรกมือที่พร้อมใช้งานจะต้องดึงขึ้นและมีเสียงดัง สามถึงแปด แคลก สุดท้ายก็ดูอุปกรณ์อื่นๆ เช่น แตร ไฟหน้าปัด แล้วก็ที่สำคัญคือระบบเบรก ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะคงจะมีประโยชน์กับพี่ๆนะครับทุกท่านครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ